ครับ วันนี้ฝ่ายปกครองตำบลสุเทพนะครับ ร่วมกับหลายหน่วยงานนะครับ เกี่ยวกับเรื่องของการไป อำเภอแม่อายที่ถูกน้ำ เปิ้นฮ้องว่าดินโคลนถล่มแล้วก็น้ำท่วมนะครับ ใน ตัวอำเภอ แม่อายนะครับ ซึ่งวันนี้เราจะขึ้นไปอยู่สองหมู่บ้านนะครับ หนึ่งก็คือ อบต. ดอยแหล อบต. ดอยลางนะครับ ก็จะไปหมู่บ้านดอยแหลมนะครับ ที่ถูกน้ำท่วม ที่ถูกดินโคลนถล่มนะครับ ซึ่งที่จุดนี้มีผู้เสียชีวิตนะครับ วันนี้เราจะได้เอาของไปมอบกับมือเปิ้น แล้วก็ จะสนับสนุนนะครับ การทำบ้านทำหยังหื้อเปิ้นนะครับ ส่วนหนึ่ง แล้วก็ส่วนที่สองนะครับ เราก็จะไป ที่บ้านใหม่หมอกจ๋าม บ้านนี้ถูกน้ำท่วมมิดเลยนะครับ เสียหายหลายครัวเรือนนะครับ อันนี้เราก็จะนำของสิ่งของนะครับ เครื่องใช้ไปมอบเปิ้น โดยวันนี้นะครับ ที่เรามาวันนี้ครับ เราได้รับการสนับสนุนจากพี่น้องชาวตำบลสุเทพ แล้วก็พี่น้องใกล้เคียงเป็นจำนวนนักนะครับ ซึ่งก็ได้รับ เปิ้นฮ้องว่าได้ความเมตตานะครับ จากท่าน พระธรรมเสนาบดีนะครับ เจ้า เปิ้นว่าที่ปรึกษาเจ้าคณะภาค 7 หรือว่าเจ้าอาวาสวัด พระธาตุดอยสุเทพนะครับ ที่เปิ้นเป็นประธานหลักในเรื่องนี้ แล้วก็เปิ้นก็ได้มอบนะครับ ปัจจัยมา 50,000 บาทเบื้องต้นที่จะไปช่วยเหลือนะครับ แถมส่วนหนึ่งนะครับ จากหน่วยงานทางไฟป่านะครับ วันนี้ก็ได้นำรถบรรทุกนะครับ มาช่วยขนของขึ้นไปนะครับ เพื่อจะ มอบให้พี่น้องที่ได้รับความเดือดร้อน ซึ่งวันนี้เราได้สิ่งของที่พ่อแม่พี่น้องมาร่วมนะครับ เป็นจำนวนสี่ลำรถด้วยกันนะครับ สี่ลำรถ เพราะฉะนั้นนะครับ สิ่งของทุกอย่างนะครับ จะไปถึงมือนะครับ คนที่เปิ้นได้รับประสบอุทกภัยอย่างแน่นอนครับ วันนี้เราก็จะเดินทางไปด้วยกันครับ
กำนันเอคนจริงใจใครก็รัก ยืนหยัดไม่เคยถอยไปไหน พลังประชาชนเรารวมกันไป สุเทพก้าวหน้าด้วยหัวใจยิ่งใหญ่ สุเทพก้าว
พี่น้องบ้านดอยแหลมเนาะครับเนาะ โดยเฉพาะจุดนี้ที่ผู้ใหญ่บ้านได้เสียชีวิตเนาะ ผู้ช่วยเนาะ เพราะฉะนั้นเขาก็ เปิ้นฮ้องว่าทีแรกเนี่ยเขาตั้งใจที่จะมาซ่อมแปลงบ้านหื้อ แต่ด้วยปัจจัยอย่างหลายอย่าง เรื่องเจียงใหม่น้ำมันก็ท่วมตวยเนาะครับเนาะ เพราะฉะนั้นเขาก็เลยบอกว่าถ้าอย่างนั้นน่ะ เขาขอมอบทุนเพื่อเป็นการสนับสนุนนะครับเนาะ บ้านสามหลังที่อยู่ที่นี่ที่ได้รับผลกระทบ แล้วก็จุดนี้นะครับ มีผู้เสียชีวิตก็คือแม่ของคนนี้เนาะ แม่คนนี้เสียชีวิตที่นี่ตวยนะครับ ก็คือหลังเนี้ยนะครับ เพราะฉะนั้นในส่วนของฝ่ายปกครองตำบลสุเทพ แล้วก็ มูลนิธิพระบรมพระธาตุดอยสุเทพนะครับ แล้วก็พี่น้องประชาชนตำบลสุเทพ เฮาก็มีน้ำใจที่จะมอบเพื่อเป็นทุนในการที่จะเป็นกำลังใจในการที่จะสู้ชีวิตนะครับเนาะ พร้อมกับสิ่งของนะครับเนาะ อันนี้ผมขออนุญาตมอบเป็นตัวแทนของคนตำบลสุเทพนะครับเนาะ มอบเพื่อเป็นตัวแทนของพระบรมพระธาตุดอยสุเทพ แล้วเป็นตัวแทนพี่น้องชาวตำบลสุเทพ เฮามอบเพื่อนะครับ สามหลังนี้หลังละ 5,000 นะครับ รวมทั้งหมด 15,000 นะครับนะ นี่ก่อนนะครับ
จะยิ่งใหญ่ ถ้ามีกำนันเอนำไปไม่หวั่นไหว คนจริงใจทำเพื่อประชาชน กำนันเอสุรเชษฐ์นักสู้
อันนี้ก็ในส่วนผมนะครับ เป็นตัวแทนตำบลสุเทพผมกำนันตำบลสุเทพนะครับอำเภอเมืองเชียงใหม่แล้วก็เนี่ย สมาชิกเทศบาลแล้วก็ทีมพ่อหลวงนะครับแล้วก็ ประชาชนนะครับที่เห็นข่าวเนาะแม่หลวงเนาะเห็นข่าวก็แสดงความเสียใจกับพ่อหลวงตัวเองนะครับที่ได้สูญเสีย สามีซึ่งเป็น นักปกครองอย่างเฮานะครับ สูญเสียสามีที่เป็นนักปกครองโดยเปิ้นวันนั้นเปิ้นมาช่วยนะครับมาช่วยชาวบ้านที่นี่นะครับ แล้วก็ เหตุการณ์บ่คาดคิดก็คือดินถล่มสไลด์ลงมานะครับในขณะช่วยชาวบ้านก็ทำให้ผู้ใหญ่บ้านแล้วก็จุดนี้แหม4คนนะครับรวมเป็น5คนเนาะเสียชีวิตที่นี่นะครับเนาะเพราะฉะนั้นเป็น5คนนะครับเนาะเพราะฉะนั้นในส่วนของฝ่ายปกครองตำบลสุเทพวันนี้นะครับเราได้มีการปิกไปหลังจากที่ผมมาวันที่20วันนั้นมากับท่านรองนายกนะครับมากับพ่อหลวงบ้านเราก็มาสำรวจนะครับ ซึ่งเราได้ปิกไปอู้กันว่าเราอยากให้ฮื้อ สิ่งของที่เราอยากให้ฮื้อเจ้าบ้านเนี่ยถึงมือเจ้าบ้านแต่นะครับเนาะ แล้ววันนี้พี่น้องชาวตำบลสุเทพก็ได้ร่วมนะครับร่วมกันสนับสนุนกันขึ้นมาด้วยนะครับผมมีมูลนิธิพระบรมพระธาตุดอยสุเทพโดยหลวงพ่อเจ้าวาดวัดพระดอยสุเทพนะครับก็เป็นหลักในนี้ตัวนะครับก็ส่งความห่วงใยมานะครับซึ่งก็ถือว่าเป็นการเป็นคนไทยเหมือนกันที่เรามาทอดทิ้งกันนะครับในส่วนของแม่หลวงนะครับซึ่งวันนี้ฝ่ายปกครองตำบลสุเทพเขาอู้กันที่ว่าในส่วนของฝ่ายปกครองตำบลสุเทพของเขาเนี่ยเขาก็แสดงความเสียใจด้วยแม่หลวงตัวอันนี้ก็มอบเพื่อเป็นขวัญกำลังใจถึงแม้ว่ามันจะเล็กๆน้อยๆนะครับจำนวน 5,000 เล็กน้อยๆก็ ขอให้แม่หลวงมีกำลังใจนะครับที่จะทำงานนะครับเพื่อเจ้าบ้านต่อไปนะครับอันนี้ผมขออนุญาตเป็นตัวแทนของเรามอบเพื่อผู้ใหญ่บ้านก่อนนะครับเพื่อน้องว่าครับภรรยาผู้ใหญ่บ้านที่เสียชีวิตนะครับนี่ขออนุญาตนะครับอันนี้บ้านที่เห็นสภาพอย่างนี้นะครับเนาะ ที่เป็นสภาพบ้านที่สามารถที่จะอยู่ได้นะครับเนาะในส่วนนี้เหมือนกันเราเตรียมของนะครับมามอบเพื่อเปิ้ลนะครับโดยผ่านนายกอบต.ดอยลางนะผ่านรองนายกผ่านประธานสภาผ่านสมาชิก ตำบลดอยลางนะครับเพราะฉะนั้นอันนี้ก็เหมือนกันเราก็ถือว่านะครับมูลที่พระบรมพระธาตุดอยสุเทพแล้วก็ฝ่ายปกครองตำบลสุเทพแล้วก็พี่น้อง ตำบลสุเทพของเรานะครับเราก็เห็นนะครับความทุกข์ความอย่างเงี้ยที่มันเกิดขึ้นความสูญเสียที่มันเกิดขึ้นบ่มีใครอยากให้มันสูญเสียขึ้นเพราะฉะนั้นวันนี้เราเป็นส่วนหนึ่งนะครับของคนในตำบลสุเทพแล้วก็ของประชาชนทั่วๆไปนะครับขอเป็นตัวแทนมอบนะครับ เพื่อน้องว่าในส่วนของการที่เป็นกำลังใจนะครับการที่จะอยู่สู้กับสังคมต่อไปอันนี้ก็คนละ 5,000 นะครับอันนี้ผมขออนุญาตมอบเป็นตัวแทนหมู่เฮามอบนะครับนะ ครับ อันนี้พร้อมกล่องด้วยนะครับอันนี้พร้อมของด้วยนะครับคนละชุด
กำนันเอคนจริงใจใครก็รัก ยืนหยัดไม่เคยถอยไปไหน พลังประชาชนเรารวมกันไป สุเทพก้าวหน้าด้วยหัวใจยิ่งใหญ่ สุเทพก้าวหน้า กำนันเอเรานำชัย ยืนหยัดไม่เคยถอยไปไหน พลังประชาชนเราร่วมกันไป สุเทพก้าวหน้าด้วยหัวใจยิ่งใหญ่ สุเทพก้าวหน้า กำนันเอเรานำชัย สุเทพยิ่งใหญ่ ด้วยกำนันเอ
รวมไปถึงพี่น้องชาวตำบลสุเทพนะครับ ที่หลังจากที่ผมได้ลงนะครับ มาวันที่20เขาแล้วที่ได้รับข่าวเรื่องของน้ำท่วมนะครับแล้วก็ได้ลงพื้นที่ในนามของฝ่ายปกครองตำบลสุเทพ ก็ได้ส่งตัวแทนมาดูนะครับก็เจอปัญหาอย่างที่เห็นนะครับเพราะฉะนั้นวันนั้นเราก็เห็นสภาพนะครับ1น้ำท่วม2นะครับ บ้านที่เปิ้นเป็นขี้โคลนเนาะเป็นขี้เปอะเป็นขี้โคลนนะครับแล้วก็ได้ถามป้าหลวงนะครับหรือว่าผู้ใหญ่บ้านนะครับว่า เปิ้นมีความต้องการในอย่างนะครับในบ้านหมอกจามนะครับ ป้าหลวงเปิ้นบอกว่าเปิ้นอยากให้ได้นะครับเรื่องของเครื่องใช้นะครับในครัวเรือนนะครับบ่ว่าจะเป็นหม้อบ่ว่าจะเป็น สิ่งที่อยู่ในครัวเรือนนะครับ วันนี้นะครับฝ่ายปกครองตำบลสุเทพแล้วก็มูลนิธิพระบรม พระธาตุ ดอยสุเทพนะครับรวมไปถึงพี่น้องชาวบ้านตำบลสุเทพของเราก็ได้นะครับรวบรวมกันนะครับใช้เวลาแค่วันที่เรามาวันที่20เนาะ21 22 23 24 25 2วันก็รวบรวมได้ขนาดหนึ่งนะครับซึ่งบางส่วนนะครับชาวบ้านก็เอามารวมบางส่วนเขาก็ได้ซื้อมามอบเพื่อนนะครับเพราะฉะนั้นเงินกู้บาทกู้สตางค์ของพี่น้องชาวตำบลสุเทพตอนนี้เขาได้ส่งถึงมือนะครับส่งถึงมือผู้ใหญ่บ้านนะครับแล้วรวมถึงเสื้อผ้าเก่าบัดเจ้ว่าเก่านะครับเขาคัดตะคืนละเรียบร้อยละนะครับผ้าที่ตะคืนแล้วพอกี่โมงไปดึกเหมือนกันนะครับเนาะคัดผ้ากันมานะครับเพราะฉะนั้นวันนี้นะครับก็ถือโอกาสว่า เราชาวตำบลสุเทพนะครับได้มาแบ่งปันนะครับในเรื่องของ ที่พ่อแม่พี่น้องได้รับความเดือดร้อนซึ่งถ้าถามผมเนี่ยผมย้อนกลับไปปี63นะครับ63 64ตำบลสุเทพของเราถูกไฟไหม้นะครับไฟไหม้ทั้ง เรียกว่าหนักที่สุดนะครับในจังหวัดเชียงใหม่นะเพื่อนก็มองว่าตำบลสุเทพเนี่ยเป็นพื้นที่นะครับที่เรื่องของไฟป่าไฟอย่างเกิดขึ้นแล้วก็ทำให้ภาพลักษณ์ของเชียงใหม่เสียแต่ในช่วงนั้นก็มีพี่น้องนะครับทั่วประเทศมาช่วยตำบลสุเทพเหมือนกันแล้ววันนี้นะครับชาวตำบลสุเทพของเราก็ถือว่าเราได้ตอบแทนในเรื่องของการที่พี่น้องชาวอำเภอแม่อายเนี่ยได้รับ อุทกภัยในครั้งนี้นะครับเพราะฉะนั้นสิ่งนี้นะครับที่เราจะมามอบเพื่อผู้ใหญ่บ้านนะครับของดึงมดนี่นะครับมอบเพื่อผู้ใหญ่บ้านโดยย้ำแห่งกำหนึ่งโดยมีพระบรมธาตุวัดพระธาตุดอยสุเทพนะครับหลวงพ่อนะครับท่านเจ้าคุณวัดดอยสุเทพแล้วก็ฝ่ายปกครองตำบลสุเทพแล้วถึงพี่น้องชาวตำบลสุเทพแล้วก็ประชาชนทั่วไปนะครับได้รวบรวมกันที่จะมอบเพื่อพระหลวงวันนี้ครับ
ครับก่อนอื่นก็ขอสวัสดีพ่อกำนันครับแล้วก็ผู้หลวงหลายๆผู้หลวงและพี่น้องตำบลดอยสุเทพครับในนามผมก็ผู้หลวงโอครับผู้หลวงบ้านใหม่หมกจามนี้นะครับก็สืบเนื่องมาจาก มีน้ำท่วมเนาะในเดียวหูหันกันนะครับ ตั้งแต่วันที่10แล้วนะครับ ก็ชาวบ้านที่ได้รับความเดือดร้อนก่อนทั้งหมดมีประมาณ180หลังคาเรือนนะครับ ก็คือสืบเนื่องจากการน้ำกกล้นฝั่งน้ำกกล้นฝั่งนะครับ ก็ได้ทำให้ ชาวบ้านได้เดือดร้อนนะครับ ก็ผมก็ได้รับสิ่งของนะครับ อย่างที่ป้อมนันมาเขาแล้วรอบหนึ่งแล้วก็ป้อมนันก็มาถามผมว่าอันหลวงขาดอย่างพ้องผมก็ได้ตอบป้อมนันไว้ว่า สิ่งแรกที่ขาดก็จะเป็น สลีที่นอนหมอนมุ้งผ้าเช็ดตัวนะครับ แล้วก็ถัดมาก็จะเป็นเครื่องครัวเป็นหม้อไหตะหลิวปากนะครับกะละมังถังเปนะครับ ผมก็ขอนำเรียนรับป้อมนั้นไปเบื้องต้นแล้ววันนี้ป้อมนั้นก็ได้กลับมาพร้อมทั้งของทุกสิ่งทุกอย่างที่ผมได้ร้องขอป้อมนั้น ไปวันนั้นนะครับ ผมก็ ขอดีใจนะครับ ดีใจแทนพ่อแม่พี่น้องที่เพิ่นประสบภัย ทุกคนนะครับ แล้วก็ผมขอคำมั่นสัญญาครับป้อมนั้นว่าของทุกชิ้นที่พี่น้องตำบลดอยสุเทพรวบรวมออกมาโดยการนำของป้อมนั้นและพ่อหลวงหลายๆพ่อหลวงจะถึงมือพ่อแม่พี่น้องที่ได้รับผลกระทบทุกชิ้นครับผมเมื่อคำมั่นสัญญาครับพ่อครับ ครับ แล้วก็ขอบคุณนะครับ ขอบคุณพี่น้องตำบลดอยสุเทพปิดคนเชียงใหม่เหมือนกันมาทิ้งกันนะครับ ขอบคุณครับ ขอบคุณครับ
มันคงกำนันเอคนจริงใจใครก็รัก ยืนหยัดไม่เคยถอยไปไหน พลังประชาชนเรารวมกันไป สุเทพก้าวหน้าด้วยหัวใจยิ่งใหญ่ กำนันเอคนจริงใจใครก็รัก ยืนหยัดไม่เคยถอยไปไหน พลังประชาชนเรารวมกันไป สุเทพก้าวหน้าด้วยหัวใจยิ่งใหญ่
ขอเป็นตัวแทนพี่น้องชาวตำบลสุเทพนะครับมอบวีลแชร์ให้ป้อลูนะครับเนาะเอาไว้ใจนะครับเนาะ
ครับ
ครับผมครับปั่นปอนได้แล้วป่ะ
ต้องขออยู่ชุกอยู่ดีมีชุกมีชุกมีใจขอเป็นเรื่องชุกลาก็เอานี่ไปหน้าอยู่ดีกินหวานอยู่ฉันกินเปรี้ยวอย่ามี ลงแล้วใครเจ็บนางเนาะอยู่ดีมีชุกเลยเงินหมื่นเงินติดมาเงินแสนเนาะ
ครับ
ไม่ครับไม่เงินไม่ครับ ไม่แซ่บไม่ของทุกสิ่งทุกอย่าง
กำนันเอ
นะครับ
คนจริงใจใครก็รัก
ครับสาธุครับ
ยืนหยัดไม่เคยถอยไปไหน พลังประชาชนเรารวมกันไป สุเทพก้าวหน้าด้วยหัวใจยิ่งใหญ่ สุเทพก้าวหน้า กำนันเอเรานำชัย ยืนหยัดไม่เคยถอยไปไหน พลังประชาชนเรารวมกันไป สุเทพก้าวหน้าด้วยหัวใจยิ่งใหญ่ สุเทพก้าวหน้า กำนันเอเรานำชัย สุเทพยิ่งใหญ่ ด้วยกำนันเอ